วันนี้ไพ่อยากบอกอะไรคุณ คุณเอ๋ขอหยิบแค่ใบเดียวพอนะคะ จะได้รู้ว่าสิ่งที่จะเตือนคุณในวันนี้คือเรื่องใด เรื่องอะไร รับฟังนะคะ ถ้าเป็นคลิปของคุณ เป็นคำทำนายที่ตรงใจคุณ ตรงจิตคุณที่คุณอยากจะถามไว้ กดน้อมรับคำทำนายได้เลยนะคะ ขอหัวใจให้คุณเอ๋หนึ่งดวง เป็นค่าครูนะ ขอให้คุณสำเร็จทุกประการค่ะ รับฟังได้เลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ไพ่ออกมาเตือนอะไรคุณวันนี้ คุณเอ๋หยิบได้ขงเบ้งนะคะ ขงเบ้งเป็นไพ่ที่มาเตือนอะไรนะคะ ขงเบ้งเป็นนักรบ ผู้ที่มีสติปัญญาเก่งกาจเลยทีเดียวนะคะ อย่างรู้ฟ้าดิน สติปัญญายอดเยี่ยมเลย คิดการสิ่งใดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินนะคะ คิดอะไรอยู่นะคะ ประสบความสำเร็จทุกอย่างเลย ทั้งพญามังกรมาสื่อนะคะ มาสื่อว่าทั้งคาบแก้วมาด้วยถือแก้วมาด้วยนะ สื่อไปว่าสิ่งที่คุณคิดเอาหวังเอาไว้นะคะ สิ่งที่คุณต้องการที่คุณทำอยู่สำเร็จแน่นอนค่ะ คุณคิดเรื่องอะไรไว้คะขงเบ้งมายืนยันเลยว่าการใช้สติปัญญาที่ดีนะคะ คิดในสิ่งที่ดีทำในสิ่งที่ดีสำเร็จแน่นอนค่ะ การันตีด้วยขงเบ้งนะคะ ขอบคุณค่ะ